2568 เขาวางแผนอะไรในหัวเกี่ยวกับคุณเนาะมาดูกันนะคะ The Sun The Sun คือการเริ่มต้นใหม่การทำอะไรที่ ไปเที่ยวมีความสุขอะไรแบบเนี้ย นะคะ การเริ่มอะไรใหม่ๆ วันใหม่ The World The World The Sun นะคะ จะพาไปเที่ยวไหน <laughs> ฮะ จะพาไปเที่ยวไหน อยากไปไหน จะตามใจเธออะไรแบบนั้นหรอ ฮะ บอกมาสิ บอกมา เป็นปีแห่งความ ตามใจอะไรแบบนั้น หรือเปล่า จริงๆ ดูเอาอกเอาใจดูตามใจมากนะคะ โอ้ย ดูแล take care แบบ <laughs> ดูดีอ่ะ นะ โอ้ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาทำเรื่องไม่ดีกับคุณไว้หรอ ชดเชย ชดเชย ปีหน้าเป็นปีของการชดเชย ทำทุกอย่างเพื่อคุณจริงๆนะคะ เป็นปีของการที่แบบ อุ๊ย เป็นปีขาขึ้นของคุณ ปีหน้าเป็นปีขาขึ้นของคุณรู้ไหมว่า คนคนนี้ จะทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อคุณอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความสุข บอกฉันสิ <laughs> พูดมา โอ้ย ไพ่ เอาจริงทุกคน ไพ่แต่งงานมาเยอะมาก ไพ่แต่งงานมาเยอะมากนะคะ สี่ดาบ เด็กถือดาบ สี่เหรียญ โอเคแหละ หมอฟ้าว่า เขาน่าจะเคยมีแผนนี้แล้วแหละ แต่ว่าคุณอาจจะ คือ เนี่ย เคยทำเรื่องไม่ดีกับคุณไว้ นะคะ มาชดเชยให้ในปีนี้ ซึ่งคุณอาจจะไม่เชื่อว่าเขาจะทำอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ แต่เชื่อเถอะว่าเขาจะทำให้คุณนะคะ ยอมทุกอย่างจริงๆอ่ะ เป็นปีขาขึ้นของคุณจริงๆ เป็นปีที่แบบ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ <laughs> โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเขากลัวว่าคุณจะ ไปจากเขานั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นแผนการในหัวของเขาเนี่ย เป็นการที่แบบว่า โอ้ หาวิธีการ นะคะ ที่จะทำให้ คือมองอนาคต คือมองไปให้ไกล นะคะ คือการเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการที่ ที่เกิดจากสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ เรื่องวุ่นวายที่ผ่านมา เขารู้แล้วอ่ะ เหมือนคนที่ตื่นรู้นะ Hanged Man ดูแสงออกจากหัวละ นะคะ รู้แล้วตื่นรู้แล้วว่า มันเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น นะคะ แล้วเขามองว่า ต่อไปเนี้ย จะไม่ให้ มันเกิดสถานการณ์แบบนี้อีก จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ไพ่ของการตื่นรู้คำมั่นสัญญา เนี่ย เพราะว่าเมื่อคุณจะถอย คุณอาจจะเคยคิดจะแบบว่า หอบเสื้อผ้าหนีจากเขาอะนะเปิด <laughs> ใช้คำพูดอะ เคยที่จะแบบเฮ้ยไปละ ไม่อยู่ละ พับเสื้อผ้าแล้วนะ ไปจริง เฮ้ย อะไรแบบนั้นนะ กลายเป็นว่าตัวเขาอะรน นะคะ กระตือรือร้นหรือเขาตัวแบบ มันทำให้เขารู้ตัวเอง กระวนกระวายตัวเอง มันทนไม่ได้ อยู่ไม่ได้ นะคะ เขาได้เรียนรู้ถึงการที่ถ้าต้องไม่มี มันกระวนกระวาย มันไม่โอเคสำหรับเขา นะคะ นั่นเองเนาะ โอเค คุณทำให้คนที่เขาเป็นคนที่มีอีโก้มากๆนะคะ ยอมคุณหาวิธีที่จะ ทำให้คุณพึงพอใจ นะคะ เพราะนั้นอะไรล่ะ อยากได้อะไร อยากไปเที่ยวไหน อยากให้ทำอะไร เมจิเชียน ทำได้ทุกอย่าง นะคะ ให้ทำอะไรทำได้ทุกอย่าง เตรียมการ ได้หมดถ้าสดชื่นอะไรแบบนั้น The Sun นะ ได้หมดถ้าอยู่สดชื่น เป็นปีขาขึ้นของคุณ ใช้ซะ <laughs> ใช้ซะ โปรโมชั่นมาอีกแล้วนะคะ ช่วงโปรของคุณมาอีกแล้วนะคะ เป็นปีที่ดีมากๆนะคะ คนที่มีประเด็นกันก็ดูเขาจะยอมนะคะ แก้ไข อธิบายเพื่อการคืนดีกันนะ คนคนนี้นะคะ เรียนรู้จากความผิดพลาด เรียนรู้จากสถานการณ์ นะคะ แล้วมองอนาคต กับคุณว่า เขาจะทำให้มันดี ทำให้คุณมีความสุข ว้ามีใครน่ารักขนาดนี้นะคะ มีใครให้คุณได้ขนาดนี้ คนคนนี้มีความเป็นคู่กับคุณ นะ และอยากเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ อยากเป็นคนที่ดูแลคุณ ดูแลกันและกัน support กันและกัน นะคะ แผนการบางคนเนี่ย มองขั้นถึงขั้นแต่งงานจริงๆ ไพ่แต่งงานออกมาเยอะนะคะ นั่นเองเนาะ เลิศเรอเหมือนพร้อมแล้วแหละ เตรียมพร้อมทุกอย่างนะคะ รอวันที่จะบอกคุณ อาจจะเตรียมแผนการอยู่เงียบๆเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะคะ แต่สถานการณ์ดูเหมือนคุณจะ เริ่ม พอเขามีแผนการแบบนี้ ตัวเรากลับมีปัญหา ตัวเรารู้สึกว่าไม่โอเค ไม่อยากอยู่ โอ้ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่อยากอยู่ตรงนี้ เขาเลยมีแผนการนี้ขึ้นมาหรือเปล่า แต่เขาวางแผนเนี้ยมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แต่อาจจะไม่ได้บอกคุณ นะคะ อาจจะไม่ได้บอกคุณ แล้วมีเรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึกกันก่อน นะคะ จะพายเรือหนีเลย อ่ะ เขาก็ต้อง เอาแผนของเขาออกมาแล้วแหละนะคะ นั่นเองเนาะ มาดูว่าข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ถ้าพูดได้ตอนนี้ ถ้าในตอนนี้พูดได้เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณ คนวันอาทิตย์ วันศุกร์ วันพุธ วันอังคาร วันเสาร์ วันพฤหัสครบเลยนะเนี่ย ใช่ไหม ครบจ้า ไม่ต้องบอกราศีละ ถ้าครบขนาดนี้นะคะ ฝันเกี่ยวกับคุณมาก มากเกินไปด้วย นะคะ เขาไม่ต้องการสูญเสียคุณ ว่าละ มันต้องเคยทำอะไรให้คุณแบบ เสียความรู้สึกอยู่ตรงนี้ แล้วรู้แล้วว่าจะทำยังไง นะคะ นั่นเองเนาะ ความรักครั้งนี้มันทำให้ฉันกลัว การเริ่มต้นใหม่ รักฉันไหม ไปบอกเขาเองนะคะ ยังไงก็ยังอยากที่จะมีคุณนะคะ ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ หึงหวงอะ ขี้หึงขี้หวงมากนะ เขาบอกเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงมาก นะคะ ไม่สามารถมองหน้าคุณได้ในตอนนี้ แต่ฉันอะรักคุณแน่นอน นะคะ และต้องการเริ่มต้นกับคุณ ต้องการเริ่มต้นใหม่กับคุณ กังวลเกี่ยวกับเรื่องของเรามาก คุณคือคนที่ใช่แล้วแหละนะคะ แต่คิดว่า ในตอนนั้นนะเขาอาจจะคิดว่าค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะคะ คุณรู้เรียบร้อยแล้ว ฝันและหวังหลายสิ่ง คุณน่าจะรู้บางเรื่องเกี่ยวกับเขานะคะ ในความฝันเป้าหมายของเขาที่มีกับคุณ เขาน่าจะเคยบอกคุณแล้วแหละนะคะI love you โอ้ย รักถวายบังคม The Union of Hearts ยังไงคนนี้ก็จะพยายามง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ เพราะรักคุณมาก คุกเข่าคุกเข่าทำไม บางคนเนี่ยจริงถึงขั้นแหละนะ มีโอกาสสมหวังถึงขั้นแต่งงานกันจริงๆนะคะ อ๋อปมในใจ เขาคือคู่ของคุณแหละนะ จริงเขาก็รับรู้ได้นะคะ ถึงความเป็นคู่ของคุณและเขา เขาก็บอกว่า เมื่อคุณจากโลกนี้ไปคุณจะเอาอะไรไปนอกจากจิตวิญญาณของคุณและความทรงจำที่ดีที่คุณได้แบ่งปันกับคนที่คุณรัก เพราะฉะนั้นอ่ะ อย่าเสียเวลาความสุขเนาะนะคะ อะไรที่มันอยู่ในใจเนี่ยหมอฟ้าอยากให้ปลดปล่อย คนนี้เป็นคู่ของคุณนะคะ อยากให้เก็บความทรงจำดีๆกันไว้นะคะ เพื่ออนาคตชาติ <laughs> เพื่อได้มาเจอกันอีกนะ <laughs> ช่วงนี้โหยหาทวินหากันหนักมากนะคะ ความรักครั้งนี้มันปลอดภัย แปลว่าช่วงที่ห่างกันเชื่อใจได้นะคะ เชื่อใจได้ ไม่มีปัญหา <laughs> ไม่วอกแวก <laughs> ไม่รอกแรก นะคะ จะมีความสุขมากขึ้นนะเนี่ย จริง ยอมละ ยอมละ เพราะคุณคือความสุขนะคะ เขาจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น Yes if you believe ถ้าคุณเชื่อนะเขาบอกว่า นิ่งแล้วคุณจะรู้คำตอบ ใจเย็นๆแล้วคุณจะรู้คำตอบนะคะ ยอมคู่ชีวิตจ้า โอเคไหมนะคะ จริงๆคนนี้มีความคิดอยากแต่งงานกับคุณเลยนะคะ เปิดใจให้เขาหน่อยเนาะนะคะความโรแมนติกจะเปลี่ยนชีวิตรักของคุณนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ ถ้าตอนนี้อะไรมันตึงๆ อะไรที่เก็บอยู่ในใจ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ กลับเข้าข้างในตัวเอง คู่นี้มันอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของคุณ คุณคือคนที่จะทำให้มันเกิดขึ้น ด้วยพลังจิตพลังใจของคุณนะคะ จักรวาลภายในจะเปลี่ยนจักรวาลภายนอกของคุณ มีโอกาสสมหวังถึงขั้นแต่งงาน จริงๆ คุณเป็นคนที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ ความจริงใจ คุณก็จะได้รับ คุณให้อะไรออกไป คุณได้รับกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือกฎการทำงานร่วมของจิตวิญญาณ มันคือกฎแรงดึงดูดนะคะ เมื่อคุณให้ออกไป คุณได้รับกลับมา มหาศาล มากกว่า เยอะกว่าด้วยซ้ำนะคะ นั่นเองเนาะ ตระหนักรู้ เป็นคู่ทางจิตวิญญาณนะ ถ้ามาแบบนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะส่องแสงจะนำทาง ดีไหม ดีจังนะคะ ดีจังเลย ดีจังเลย ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้ในวันที่มองไม่เห็นทาง จักรวาลจะส่องแสงสปอตไลท์ให้กับคุณ <laughs> จะคอยปกป้องคุณ คุณคือคนที่กุมชะตาชีวิตตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆ เชื่อในศักยภาพของตัวเอง กลับเข้าไปข้างในตัวเอง No place like home นะคะ กลับเข้ามารักตัวเอง กลับเข้ามาข้างในตัวเอง แล้วสถานการณ์ข้างนอกจะเป็นแบบนี้ที่คุณอยากให้เป็นนะคะ รู้แหละว่าที่ผ่านมามันก็มีทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีเนาะ มันมีทั้งความสุขและความทุกข์แหละ แต่ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านมันไปได้เนี่ยนะคะ สถานการณ์จะไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ นั่นเองเนาะ เลิศ ไง นี่แหละ ความสุดยอดของความเป็นคนที่สุดยอดนะคะ รักกันรักกัน เนี่ยก้าวข้ามผ่านให้ได้นะคะ เติมหวานกันหน่อย ก้าวข้ามผ่านไปได้ บอกได้เลยว่ามันจะเลิศ จะเป็นความรักที่สวีทหวานมากๆนะคะ อยู่ใกล้กันนะ คู่อะไร คู่ abundant ด้วย โอ้โห ปรับเข้าหากันนะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอย รอเถอะนะคะ เพราะเป็นคู่ที่มาส่งเสริม abundant ความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยนะคะหยินหยาง ความแตกต่างที่สามารถปรับให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะ เป็นธรรมชาติเนาะ เป็นอะไรที่จริงๆ ความไม่ perfect ของเขา ความ perfect ของคุณ มันมารวมกัน มันกลายเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วเนาะนะคะ นั่นเองมาเพื่อสอนกันและกัน มาเพื่อเติบโต มาเพื่อเรียนรู้ มาเพื่อพัฒนานะคะ รู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้กันมากขึ้น ไม่อยากไปไหนเลย ต่อจากนี้ พลังจิตพลังใจมันดึงดูดนะคะ มันดึงดูด คุณคือคนที่กุมชะตาของตัวเอง กลับเข้าไปข้างในตัวเอง กลับเข้าไปภายในจิตใจตัวเอง กลับมารักตัวเองนะคะ พลังแห่งการรักตัวเองจะเป็นพลังงานดึงดูดที่ดีมากๆนะคะทำให้คู่ของคุณอยากอยู่ใกล้คุณ แล้วมาส่งเสริมด้วยสิ ไม่ธรรมดา นี่แหละ นี่แหละคือมหัศจรรย์แห่งจิต จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะสุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ